กินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่ร้านสะดวกซื้อ ถ้าเดินเข้าร้านสะดวกซื้อที่เกาหลีใต้ สิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องสะดุดตาก็คือ มุมบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ที่เต็มไปด้วยรสชาติมากมายให้เลือก ทั้งเผ็ดธรรมดา เผ็ดมาก หรือสูตรพิเศษที่มีเฉพาะฤดูกาล แต่ที่น่าสนใจกว่าคือ คนเกาหลีไม่นิยมซื้อกลับบ้านอย่างเดียว พวกเขามักจะนั่งกินกันที่ร้านเลยทันที ร้านสะดวกซื้อส่วนใหญ่จะเตรียมอุปกรณ์ไว้ครบ กาน้ำร้อน ตะเกียบไม้ หรือสแตนเลส และที่ขาดไม่ได้เลยคือ หม้อสแตนเลสใบเล็ก คนเกาหลีจะใส่เส้นบะหมี่ลงไป ต้มน้ำร้อน แล้วนั่งกินที่โต๊ะภายในร้าน บางครั้งก็กินกับเพื่อนๆ อย่างสนุกสนาน ถือเป็นภาพชีวิตประจำวันที่ธรรมดา แต่แฝงด้วยเสน่ห์ แล้วทำไมถึงกลายเป็นวัฒนธรรมแบบนี้ 1. เพราะคนเกาหลีใช้ชีวิตเร่งรีบ การได้แวะร้านสะดวกซื้อ แล้วนั่งกินบะหมี่ร้อนๆ คือการเติมพลังที่ง่ายและรวดเร็ว 2. ราคาประหยัด แต่ก็อิ่มท้อง เหมาะกับนักเรียน นักศึกษา หรือคนทำงาน 3. เป็นเหมือนพื้นที่ผ่อนคลายเล็กๆ หลังวันเหนื่อยๆ แค่ได้กินบะหมี่ร้อนๆ ก็เหมือนชาร์จแบตให้ตัวเอง ประโยชน์ของวัฒนธรรมนี้คือ ไม่ใช่แค่เรื่องความสะดวกสบาย แต่ยังสะท้อนว่าอาหารง่ายๆ ก็สามารถสร้างความสุขได้ และร้านสะดวกซื้อก็ไม่ใช่แค่ที่ขายของ แต่เป็นพื้นที่เชื่อมโยงผู้คนในสังคมเล็กๆ พูดได้เลยว่า ถ้าคุณอยากสัมผัสชีวิตจริงแบบเกาหลี แค่ลองนั่งกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปในร้านสะดวกซื้อสักครั้ง คุณจะเข้าใจความหมายของคำว่า simple happiness ความสุขง่ายๆ ได้ทันที